สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพามาทำความรู้จักกับสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายสวนหลายท่านหลายคนคงเคยเห็นนะครับตามคลิปนี้เลยครับถ้าเราเอามือไปแตะหรือมีอะไรไปโดนมันเนี่ยใบจะยุบตัวทันทีเหมือนมันมีชีวิตแต่ตามจริงต้นไม้ก็มีชีวิตนะครับอันนี้เป็นลักษณะพิเศษของหญ้าชนิดนี้นะครับหญ้าชนิดนี้มีชื่อว่าไมยราพครับและไม่ใช่หญ้าธรรมดาเป็นสมุนไพรด้วยนะครับไมยราพเนี่ยมีชื่อเรียกหลายอย่างตามท้องถิ่นนะครับบางพื้นที่ก็เรียกหญ้าจียอบหญ้าปันยอดกะงับหรืองับพระพายประมาณนี้แหละเป็นพืชที่มีถิ่นกำเนิดในแถบทวีปอเมริกาใต้นะครับรวมไปถึงบางส่วนในอเมริกากลางแต่ในประเทศไทยก็เห็นเยอะเลยในสวนผมมีเยอะเลยนะครับก็มีท่านสมาชิกถามว่ามีวิธีกำจัดไหมผมก็เคยกำจัดให้ดูนะครับด้วยการใช้สูตรเกลือผสมน้ำรดไม่งั้นก็ปุ๋ยยูเรียแต่ในที่นี้ ผมจะมาพูดถึงสรรพคุณนะครับสรรพคุณของหญ้าชนิดนี้หญ้าชนิดนี้เป็นสมุนไพรในตำราพื้นบ้านของคนไทยเรา มาช้านานนะครับทั้งต้นเนี่ยของไมยราพเนี่ยสามารถใช้เป็นยาขับปัสสาวะได้แก้ไตพิการได้นะครับก็คือเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะประมาณนี้แหละส่วนใบก็ใช้แก้พวกโรคงูสวัดนะครับแก้เริมต่างๆแถมรากเนี่ยยังใช้เป็นยาแก้ไอช่วยขับเสมหะได้ด้วยแก้หลอดลมอักเสบเรื้อรังช่วยระงับประสาทได้ด้วยนะครับสำหรับสมุนไพรตัวนี้ที่เราเห็นเป็นแค่หญ้านี่แหละสรุปก็คือหญ้าที่เห็นอยู่นี้นะครับมันเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่ หลายคนก็อยากจะกำจัด ที่สวนผมมีเยอะผมก็ต้องกำจัดบ้างนะครับเพราะว่ามันจะมีหนามอยู่นะ สรรพคุณหลักๆก็คือช่วยบำรุงร่างกายนะครับก็คือใช้ทั้งต้นเลยมาต้มน้ำดื่มประมาณนี้แหละและยังสามารถนำต้นมาตากแห้งแล้วต้มแทนชานะชาไมยราพนะแก้อาการอ่อนเพลียได้นะครับเป็นยาแก้กระษัยยังสามารถ ป้องกันโรคเบาหวานแล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับสรุปคือทุกส่วนของต้นไมยราพเนี่ยถ้าเรานำมาหั่น แล้วไปตากแดดนิดนึงจากนั้นก็นำไปต้มด้วยไฟอ่อนๆนะครับสามารถนำมาดื่มชงแทนชาได้ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะครับแถมยังช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ด้วยนะนี่คือสรรพคุณคร่าวๆที่ผมนำมาฝากยังไงก็อย่าลืมหาข้อมูลเพิ่มเติมดูอันนี้ไม่ใช่หญ้าธรรมดาเป็นหญ้าไมยราพที่ถือว่าเป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ในสวนของทุกท่านแล้วนะครับน่าจะเคยเห็นกันอยู่ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับผม